สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางนะครับผม หวยฮานอยสูตรสองตัวรูดนะครับผม งวดประจำวันที่เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟังก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของวันที่หกนะครับผม สำหรับวันที่หกนะครับผมสูตรสองตัวรูดนะครับผม แอดมินก็ให้รูดไปที่ห้ากับแปดนะครับผม สำหรับห้านะครับผมก็เข้า หกห้าห้าหกนะครับผมในรอบเฉพาะกิจนะครับผม แล้วก็ห้าหนึ่งนะครับผม ห้าหนึ่งเข้าในรอบพิเศษนะครับผม แล้วก็แปดหนึ่งหนึ่งแปดนะครับผมในรอบปกตินะครับผม แล้วก็แปดสี่นะครับผม ในรอบปกติ แล้วก็สามตัวแตกนะครับผม เจ็ดแปดสี่ เจ็ดแปดสี่ ในรอบปกตินะครับผม แล้วก็แปดแปดนะครับผมในรอบ วี ไอ พี นะครับผม ก็เข้าทั้งสี่นอยเลยนะครับผม ก็ยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ตามต่อเลยนะครับผมสำหรับงวดวันที่เจ็ดนะครับผม สำหรับวันที่เจ็ดนะครับผมแอดมินก็ให้รูดไปที่แปดกับเก้านะครับผมสายวิ่งสายรูดนะครับผม สำหรับแปดนะครับผมแอดมินก็เจาะไปที่แปดศูนย์นะครับผม แปดหนึ่ง แปดสี่ และก็แปดสามนะครับผม สำหรับเก้านะครับผมแอดมินก็เจาะไปที่เก้าศูนย์นะครับผม เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด เก้าสี่ และก็แปดเก้านะครับผม ชุดคู่รูดนะครับผม สำหรับชุดเบิ้ลนะครับผมแอดมินก็ให้ไปที่หนึ่งหนึ่งนะครับผม สองสอง ห้าห้า แปดแปด และก็เก้าเก้านะครับผม สำหรับชุดสามตัวนะครับผมแอดมินก็ให้ไปที่สองแปดหนึ่งนะครับผม แปดเก้าหนึ่ง สี่เก้าศูนย์ แล้วก็หกแปดสามนะครับผม ถ้า เอฟ ซี พี่น้องชอบก็ตามนะครับผมถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผมความชอบก็ต่างกันนะครับผม แอดมินก็มานำเสนอนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นตัวเลือกนะครับผมให้กับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมไว้พิจารณานะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับ เอฟ ซี นะครับผมที่อยากเข้าไลน์กลุ่มนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับผม ศูนย์แปดห้านะครับผมสองศูนย์ห้าหนึ่งเจ็ดสามเก้านะครับผมก็เข้ากลุ่มฟรีนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมมีความโชคดีนะครับผม เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ